ครับ ก็มาในชุดไทยทรงดำนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับให้กับเทศบาลตำบลบางหมากนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย สิบตำรวจโทพัชระสมนายังครับ ผ้าที่ใส่เป็นเสื้อไทยนะครับกระเป๋าคาดเอวเป็นของไทยดำ ผ้าที่ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นลายผ้าที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของไทยดำแท้ๆนะครับ เสื้อผ้าที่สวมเป็นผ้าทอผ้าไหมแล้วก็ผ้าฝ้ายใช้วัสดุ เรียกว่าเป็นธรรมชาตินะครับในการย้อมสีธรรมชาติจากต้นชักครามกระดุมเงินลายดอกผักบุ้งนะครับ
ท่านต่อไปนะคะต่อกันด้วยค่ะคุณธนากรเทววินค่ะ มาในชุดที่เรียกว่านะคะเป็นห่มหญ้าเปี่ยวนะคะหรือว่าผ้านมค่ะปักด้วยมือนะคะซึ่งประกอบด้วยเส้นไหมนะคะลวดลายสีแดงค่ะเขียวเหลืองขาวนะคะเป็นลวดลาย สลับกันค่ะ
คุณจะเห็นไหมครับผ้าสิ้นเนี่ยเป็นลายแตงโมด้วยนะผ้าสิ้นลายแตงโมก็บอกมาแบบนี้หรือจะเป็นผ้าคลุมหรือเปล่า
ผ้าสิ้นนะคะลายแตงโมค่ะส่วนผ้าคลุมไหล่นะคะเป็นลวดลายนะคะที่ใช้เส้นไหมหลากหลายสีปักสลับเรื่องค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับพบกับนางแบบของเรานะครับคุณพิสมัยชัยชนะครับ เป็นเสื้อกล้องสีนะครับใช้ในงานพิธีหรือว่างานรื่นเริง ลักษณะของการตัดเย็บเนี่ยก็เหมือนกับเสื้อกล้องสีดำนะครับผ้าสิ้น ตามหมี่ปักด้วยเส้นด้ายที่มีสีสันนุ่งสิ้นทรงหน้าวัวนะครับก็คือหน้าสั้นหลังยาวครับเห็นไหมครับหน้าสั้นหลังยาวเครื่องประดับของหญิงไทยทรงดำเป็นเครื่องเงินห่มผ้าสบายครับ สวยงามมากๆกันเลยครับ ลำดับต่อไปนะครับพบกับนางแบบของเราคุณพันจิราอินทนาศักดิ์ครับ สวยอนุ้ย
ค่ะอันนี้นะคะเรียกว่าเป็นเสื้อหีนะคะคอสามเหลี่ยมค่ะแขนกระบอกนะคะแขนยาวลำตัวจะแบบว่า oversize ใหญ่ๆหน่อยนะคะและน้องมีการตกแต่งลวดลายค่ะบริเวณหน้าอกนะคะทั้งซ้ายและขวานะคะก็จะมีนะคะติดใต้แขนนะคะและในของเสื้อนะคะมีการตกแต่งลวดลายที่สวยงามค่ะผ้าสิ้นลายแตงโมเช่นเดียวกันนะคะเชิญทุกท่านเลยค่ะ
อีกหนึ่งท่านของเราใช่ไหมครับ คุณสุภาวดีทองเจียมนะครับนุ้ยครับ เป็นผ้าที่ใส่ก็คือผ้าสิ้นลายแตงโมนะครับเสื้อก้องไทยดำครับแล้วก็เสื้อก้องเป็นเสื้อคอตั้งเข้ารูปไม่มีปกนะครับสวยงามมากๆผ้าสิ้นแตงโมนะครับ
ผ้าสิ้นนะคะ เป็นทรงสามส่วนนะคะ
เรียนเชิญทุกท่านด้านหน้าอีกครั้งครับเรียนเชิญเลยครับ
ในขณะนี้นะคะเดินแบบนะคะจากเทศบาลตำบลบางหมากค่ะร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นไทยทรงดำนะคะโดยสิบตำรวจโทพัชระสมนายังน้องโน้ตค่ะ
ครับแล้วก็คุณธนาครับคุณส้มโอคุณธนากรเทวบินนะครับ
ส้มโอ นะคะ คุณเขียวนะคะพี่สมัยชัยชนะค่ะ
ครับนอกเหนือจากนั้นคุณทันจิราอินทนาศักดิ์นะครับ
คุณอุ๋ม และคุณเมย์ค่ะ
คุณสุภาวดีทองเจียมนะครับตอนนี้ดอกไม้นี่เลยนะครับ
ดอกไม้1ดอกนะคะ100 บาท1คะแนนแบบช่อนะคะ500 บาท5คะแนนค่ะ
ดอกไม้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ